จำได้ไหมใครเอ่ย ต้าวตุ้ยนุ้ย แกงตัวเองหม้อใหญ่แล้วพ่อสั่งสะเทือนทั้งวงการบันเทิง
เทิง นักแสดง
นักแสดงหนุ่มสุดฮอตอาเล็ก ธีรเดช เขาไม่ว่าจะได้ รายงานแสดงบทไหนก็ตีบทแตกไปซะหมดจนแฟนๆ
บทบาทไหนก็ได้ที่ แฟนๆ
ชื่นชมติดตามเขาเป็นจำนวนมากล่าสุดเขาเปิดภาพแกงตัวเองหม้อใหญ่
ที่ชมแต่ จำนวนมาก ล่าสุดเขาเปิดภาพแกงตัวเอง
ในภาพคืออดีตสมัยเรียนมหาวิทยาลัย
ใน อดีตสมัยการวิหาลัย
โดยโพสต์ผ่านอินสตาแกรม
โดยโพสต์ภาพลงอินสตาแกรม
พร้อมกับแคปชั่นไอ้ต้าวตุ้ยนุ้ย
และเขียนแคปชั่นว่า ตุ้ยนุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า วันวันวันฮ่าฮ่าฮ่ารุมมาตุมฮ่าฮ่ากินฮ่าฮ่าฮ่าอะไรฮ่าฮ่าฮ่าบ้างฮ่าฮ่าฮ่าโอ๊ยขำ
นี้พรุ่ง นี้กินกิน อะไรห้าอะไร ห้า บ้างโอ้
ช่วงนี้เรื่องเครียดๆเยอะมาก
เยอะมาก
หา
หาอะไรคลายเครียดกับกันด้วย
อะไรคลายเครียดกันบ้าง ด้วยนะทุกคน
นะคะ
แล้วคืนนี้เจอกัน
และเกมนี้กัน
#แค้นรักสลับสตาร์
เป็น นะคะ
ต่อ EP 11 นะ